โอเคนะครับ ข้อต่อไปนะครับ อ่านโจทย์นะ แรง ถามว่าเป็นเวกเตอร์หรือสเกลาร์ มวลเป็นสเกลาร์ ความเร่งเป็นเวกเตอร์ คูณกันผลที่ได้เป็นเวกเตอร์ มวลเป็นสเกลาร์ ความเร็วเป็นเวกเตอร์ ผลที่ได้เป็นเวกเตอร์ นะ อัตราเร็ว ระยะทาง ระยะทางก็คือเป็นสเกลาร์นะครับ เวลาเป็นสเกลาร์ ผลที่ได้เป็นสเกลาร์ กำลังงานเป็นอะไรเป็นสเกลาร์ เวลาเป็นสเกลาร์ คูณกันผลที่ได้ออกมาเป็นสเกลาร์ มันถามว่ามีเวกเตอร์ทั้งหมดกี่จำนวน ก็ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบสองจำนวน สองปริมาณ โอเคไหมครับ จบแล้วครับ